วันนี้เราจะไม่มีการเปิดรายการนะครับไปเลย
อันนี้วัดอะไรครับอาจารย์
อันนี้วัด บ้านหนองพึ่งนี่แหละกูเป็นเด็ก คุมวัด
จำประตูได้แม่นอาจารย์ประตูวัดอะ
หาย น่าเหียกมากมาอยู่บ้านอ่ะ
อาจารย์จำประตูวัดได้แม่น ตั้งแต่สกายหมดแล้ววันจะ
ออกจากบัวทองกี่โมง
ฮะ
ออกจากบัวทอง 4 ทุ่มครับ
4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มครึ่ง
นอนหลับตี 2
มือเด็ดหลับทั้งคืนอะ
ถึงแล้ว ว้าวไปเข้าบ้านดีกว่า อ๋อ
อ๋อจะเราไปต่ออีกบ้านหนึ่งเหรอ
บ้านที่จัดงานเป็นบ้านหลังบ้านอาจารย์แต่บ้านแม่
อ๋อครับ วันนี้เราจะดูให้หมดเปลือก
บ้านไม่สวยบ้านอย่าง
เล็กใหญ่ไม่สำคัญสำคัญที่ว่ามันอบอุ่นครับ
โอ้ ของก็
แล้วเพื่อนน้องเราไม่มาด้วยเหรอเล่
ไม่มีใครมา
ห้องละคนครับเดี๋ยวไอ้หงมันก็ตามมา
โอ้ย
ใครมาหงมาเหรอ
หงมาครับจะมากับแม่
หนาวไหมละเอียด
โอ้หนาวมากเลยอาจารย์
โอ้หนาว
หนาวมันคือหนาวมาก
โอ้ยอยากข้างไหน
จานอันนี้คอมมันจำตำแหน่งหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้จะเป็นคอมหลาน3 ขวบที่ชอบเล่นเขาเล่นอะไรเขา
อ๋อ
YouTube เขาชอบดู YouTube
คุณหน้าจานเครื่องเนี้ย
ดู YouTube เขา
คุ้นยังไงวะ
ต้นยังไม่รู้ต้นยังไม่รู้
เดี๋ยวห้องรับรองจะให้รับรองด้านบนจะมีที่นอนเรียบร้อย
อ๋อไปดูเลย
วันนี้ก็พักผ่อนเดี๋ยวกับข้าวกับปลาก็จะมีแอดมินใหม่เดี๋ยวคุยขู่มันหน่อยนะแอดมินใหม่ 5 คน
เฮ้ย
เดี๋ยวสอนโปรแกรมมันก็ได้ <laughs> ผมเอามาอยู่เนี่ย
วันนี้ยังลง Windows ไม่เป็นเลย
เฮ้ย
แต่ตัวสูงมาก180ทั้งนั้น
โอ้โห
มีแต่คนตัวคือควายนะคือตัวใหญ่
อาจารย์สายขวา
เอาแผ่นให้อาจารย์ออฟยังไง
เดี๋ยว
ให้แล้วให้แล้ว
อ๋อแผ่น
ของเก็บด้านบนของเก็บด้านบนเลย
ด้านบนปะ
ครับ เดี๋ยวไปเอาของในรถไปวันนี้
เอา
ของเอามายังไม่หมดผ้าห่ม อยู่นู่น
เอาผ้าทำไมครับผม
หนาวครับ
โอ้หนาวมากเลยอาจารย์
ใน
ลืมบอกว่าเราเอาเสื้อกันหนาวมาด้วย
รถยังหนาวเลย ฮะ
เดี๋ยวจะให้นอนด้านบนข้างบนจะให้นอนฝั่งนี้ก็จะมีอีกคณะหนึ่งกันด้านล่าง
อ๋อคณะไหนจากไหนครับ
งานจะจัดที่บ้านนู้นนะจะเป็นบ้านแม่อันนี้บ้านอาจารย์จะอยู่แบบนี้
ครับผม
ก็แค่พักก่อนกลางวันนั่นแหละ
อ้าวห้องน้ำห้องท่าครับ
เพราะตอนกลางคืนมันก็เห็นกันหมดแล้วอาจารย์
มี Wi-Fi ใช่ไหมครับ
ไวไฟมีแต่เน็ตดีสแลมล่ม
สุดยอดพระเจ้ากะแล้วไง
เมื่อวานนี้ดีสแลมล่ม
เพิ่งพูดไก่บอมอยู่
ดีสแลมล่ม
ตอนอยู่บนรถเนี่ยมี Wi-Fi แต่เน็ตพังอ่ะ
อ้าวของเก็บข้างบนของเก็บข้างบนเลย ไม่ไปนี่มาด้วยกันนี่มาเหรอไอ้นัท นี่มา
อันนี้ของใครครับภาพสาว
เขาบอกจ้าไปว่า
ตกใจเลยตื่นเต้น
เครื่องไม่หนาวยังเสียงขาสั้น
นะถ่ายวิดีโออยู่
อย่าเพิ่งถ่ายหน้าเจ้าบ่าวหน้าเหี่ยมากหน้าเหี่ยมาก
ไม่ใช่อาจารย์พูดอย่างเงี้ย
เอามา
ก่อนที่จะแต่งตัวเข้างานไงอาจารย์เบื้องหลังเบื้องหลัง
อาจารย์ทำไมบันไดแรงชันชันชัน
เอาได้
เบื้องหลังเขาอีกแล้ว เฮ้ย รายการเบื้องหลังเขาป่ะเนี่ย ถึง
โอ้ยวันนี้
เมื่อคืนก็ปาร์ตี้อยู่ตรงนี้จนดึกดื่น
โอ้
เย็นมากเลย
สุดยอดครับมี Wi-Fi ล่ม อยากร้องไห้
ไฟเน็ตล่ม
อยากร้องไห้
ปกติ10 เมกนะมา 9.44 อ่ะ
พอกันฮะที่บ้าน
อันนี้ห้องอาจารย์มา
อ่า
อันนี้จะเป็นห้องอาจารย์อันนี้จะเป็นของที่เขาทำให้ทั้งหมด
เอา สุดยอด
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้จะให้ดูรูปเจ้าสาวนี่เดี๋ยวเปล่า
โอ้อาจารย์
เดี๋ยวเปล่า
ครับ
ใหญ่มาก
รูปใหญ่
ให้ดูรูปไปถ่ายทุกที่ถ่ายไปเลย ห้องค่อนข้างรกเพราะว่าวันนี้อำลาความโสดวันสุดท้ายแล้วเป็นโสดระยะสุดท้ายวันสุดท้ายแล้ว
โสดระยะสุดท้าย โสดเฉพาะคืนนี้ฮะ
คืนนี้โสด แต่คืนต่อไปก็ไม่โสดแล้ว อันนี้จะเป็นห้องพระที่มีพระที่ต้องเข้าไปดูพระ
อ๋อห้องพระที่อาจารย์บอกว่าเขาไม่ให้กุญแจเหรออาจารย์
กุญแจอยู่ในนี้
ที่แรกอ่ะ
เอาแล้วพวกนั้นไปไหนอ่ะอ๋อโอ้มาถึงมึงก็เล่นเลยเหรอจัดไปสักเพลงสด
นี่ไง
โอ้ย
เอา เพลงอำลาความโสดจานออฟหน่อย
อาจารย์นักซิมใครจริงเนี่ย
โสดอย่างนี้มันนานเท่าไรเราใครจะรู้
จะรู้
จัดไป
ฟังเพลง
สักเพลง
ถ้าเมาหงายหลังได้ล่วงเลยน่ะ
เสียงเพี้ยนนะเสียงเพี้ยนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไม่ต้องตั้งเราเก่งแล้วเราเล่นเพี้ยน
โอ้โหขนาดนี้อาบน้ำยังใส่
ๆมันเย็นตีนนะเนี่ย พื้นกระเบื้องนี่โคตรหนาวเลย
มันเหนื่อยไปหมดแหละ
ขอฟ้าไปเลยจัดไป
ไม่มีเพลง
เอางี้ไง
ยอด
มันเย็นขนาดนี้
สว่างโพสี เอ้ย อะไรไม่เซ็งครับมี
เฮ้ย
Wi-Fi นะครับ
อันนี้ยังจำได้ไหม
อะไรอ่ะ
สงสัย
เซ็งอะไรไม่เซ็งครับมี Wi-Fi แต่ดีสแลมล่มเน็ตเล่นไม่ได้พระเจ้า
แต่เด็ด
โคตรเซ็งอ่ะ
เซ็งมาก งี้เลยต้องสมัครเน็ตแถมสัญญาณก็ไม่มีสุดยอดเข้าไปใหญ่
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยยังมีต้นยังมี2 ขีด
จนนะคนดีไม่ต้องคิด
โอ้ยสัญญาณหายากมาก
เข้าได้ไหมไอเน็ตอะหรือว่าได้ยังแจ้งไปแล้ววีนไปแล้วรอบนึง
อาจารย์
เสาร์อาทิตย์เขาคงไม่ทำหรอกมั้งครับ
สัญญาณเยอะมากอ่ะ
เอาดีแท็กกันเหรอ
เสาร์อาทิตย์เขาคงไม่ทำมั้งงาน
แล้วไปทำบางที
รอ
แต่ผมเชื่อมต่อไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
ได้ไหมอะ
ผมยังไม่รู้เลยเขาทำอะไรมาให้
เดี๋ยวแกะก่อน
เร็วๆกล้อง
เสียง
โรงเรียนอยู่ห่างจากบ้านประมาณสัก13
พรีวิวกล้องพรีวิว
กิโล
โอ้ก็เท่ากับผมไปบ้านอะ จากโรงเรียนผมไปบ้าน
แต่หนทางลำบากมากเลยไป
ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรอาจารย์
บ้านหนองพึ่ง
หนองพึ่ง แล้วหนองแวงล่ะอาจารย์
หนองแวง
ไม่เป่าอ่ะ
บ้านใครนะ
ไม่เป่าหนองแวงอ่ะ
มันอยู่อำเภออะไร
มัน
บ้านหนองแวงมีสองที่บ้านหนองแวงในเมืองตรงนู้นก็แล้วบ้านหนองแวงตรงนี้ ก็ไปจากนี่ประมาณ5 กิโล
ต้นเลยเอาถุงเท้าลงมามันเหยียบมันเย็นแล้วมันเย็น
แล้วปางกูอาจารย์
ฮะ
เย็นแล้ว
ปางกู
ปางกูอยู่โน่น
มันเย็น หนาว
ปางกูก็บ้านกู
ไม่ไกลไม่ไกล
นี่
มันให้ผมโทรบอกทั้งคืนเลยเมื่อคืนแต่ผมไม่โทรใช่ไงใช่
ไป
ไอ้ฝ้ายมันบอกจะโทรมาตลอด24จะโทรมาทำไมจะนอน
เออผมเห็นโทรสายเดียว และอย่าเห็นโทรสายเดียวด้วย คือเออ
โทรสายเดียว แล้วบอกให้ถ่ายรูปไปด้วย
คิดดู
เฮ้ยปูเถอะ
ที่บ้านก็เขาจะเล่นไวไฟได้บางทีก็นั่งไปนั่งเล่นในวัดประมาณ
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็จะต่อไวไฟไปบ้านหลังโน้น
เอสเสื้อผงเสื้อผ้าประมาณนั้นเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้รถเขาคงไม่หนี
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกรถเขาไม่หนี
เดี๋ยวค่อยขน
เขาหลับแล้วแหละ
เนาะขอบคุณฝากขอบคุณป้าด้วย
ครับผมเดี๋ยวอัดวิดีโอไปให้
อาจารย์บอกเลยฮะ
จานบอกผ่านวิดีโอเลยก็ได้
บอกได้เลย บอกเลยก็ได้
ขอบคุณมากป้าย
กระทายฮะ
สวยมากเลยแล้วจะไปติดไว้หน้าห้องของขวัญที่ใครให้มาก็ตามเขาจะติดไว้หน้าห้องทั้งหมดเลย โอเค
พักก่อนไหม
ไม่เป็นไรรอแบตหมด
อ๋อ
เอาของมาเก็บหมดก่อนมา
ที่มัน
ไป
เดี๋ยวตอนนี้ก็
เอาของไป
คืนนี้
รีแลกซ์กันก่อนเล่นหนงเล่นเน็ตกันไปไวฟงไวไฟกันไปนิดนึง
แต่มันเล่นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เล่นไวไฟครับไม่ได้เล่นเน็ต
เดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวเช็คก่อนมันจะได้เป็นพักๆอ่ะเพิ่งเป็น2 วันนี้เองนะ
โอเคฮะ
เพิ่งเป็น2 วันที่เราจะมา
เออใช่
สุดยอดเราไม่มาไม่พัง
เราไม่มาไม่เป็นไรแล้วเนี่ย
ไปปิดรายการก่อนไปขนของ
กลับไปคนฟ้ากันครับ